ครับ สวัสดีครับ ผมโชกชิวชิวครับ ไม่มีอะไรมากครับ ขอมารีวิวอะไรนี่ KFC ของอร่อยๆเด็กๆครับ มาได้เลยครับแถวนวมินทร์ครับ อร่อยมากครับ ลองมาชิมดูครับ ฝีมือผมเอง ผมทำเองครับ ใครอยากลองอยากกินมาได้นะครับ KFC แถวนวมินทร์ครับ วันนี้รถครบเยอะ วันนี้รถเยอะมาก บนถนนไปมาไปมาเสียงดังมาก พักเบรก1 ชั่วโมง เบื่อเบื่อ ดูตกเยอะมาก ไปมาไปมาไปไหนไม่รู้ อันนี้ยังไม่รถไม่ติดนะ ถ้ารถติดไม่รู้แหละ ยาวถึงไหนไม่รู้ มาได้นะ มาได้นะ KFC แต่นวมินทร์นี่ไงครับ อุดหนุนหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีไง ก็เลยโควิดไง <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ ครับ บ๊ายบายครับ